น้ำแห้งมากนะครับเหลือแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เป็นแม่น้ำป่าสักเก่านะครับ ที่ไหลนะครับผ่านเขาพระนะครับ แห้งจริงๆนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับเอสุรชัยชาแนลวันนี้เรามาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันครับ มาดูน้ำนะครับแห้งมากนะครับเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผม ไปเราจะพาท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับเอสุรชัยชาแนล วันนี้เอสุรชัยนะครับจะ อาสาพาทุกท่านไปเที่ยวชมน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันนะครับ มองเห็นเขาพระนะครับ นี่คือเขาพระนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อยู่ใกล้ๆบ้านผมเองครับผมอาสาพา ไปเที่ยวนะครับช่วงนี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับไม่ต้องออกมานะครับท่านใดอยู่ไกลๆนะครับเดี๋ยวผมอาสาพาไปเที่ยวครับ ขยับเข้ามาอีกนิด ชิดเข้ามาอีกหน่อย ใกล้เข้ามาแล้วครับ เห็นเขาพระ ใกล้เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาชมไร่อ้อยนะครับบรรยากาศสวยๆก่อนถึงเขื่อนนะ อย่าเพิ่งดราม่านะครับผมผมให้กินลมชมวิวนะมา <laughs> กินลมชมวิวด้วยกันนะครับผมเก็บภาพสวยๆมาฝากนะครับเดี๋ยวไปดูน้ำกันเลยครับผม ครับเราก็เดินทางมาถึงริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันแล้วครับผมมองเห็นเขาพระนะครับต้นมะขามเทศบังอยู่ครับท่านผู้ชม ไปเราขยับไปเลยครับ ครับเราก็เลยมะขามเทศมานะครับ มาจุดชมวิวนะครับปกตินะครับจะมีนักท่องเที่ยวมาช่วงเสาร์อาทิตย์เยอะมากนะครับมากางเต็นท์นะครับมานั่งกินลมชมวิวนะครับแต่ช่วงนี้ นะครับ วิบวับวิบวับนะครับผม โรคภัยเยอะ <laughs> เราก็เลยต้อง หยุดบ้านนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ นี่คือเขาพระครับน้ำลงไปเยอะมากครับท่านผู้ชม น้ำแห้งครับน้ำแห้งเยอะมาก ขยับจากหมู่บ้านท่าลิศนะครับก็ ติดกับมะนาวหวานนะครับบริเวณแก้มลิงนะครับตรงนี้จะเป็นแก้มลิงครับท่านผู้ชม เขตมะนาวหวาน ก็เป็นพื้นที่เก็บกักน้ำนะครับแก้มลิงนะตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูบริเวณเก็บกักน้ำแก้มลิงนะครับ แล้วก็ ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อีกมุมหนึ่งนะครับของ มะระหวานนะครับผม ครับท่านผู้ชมเป็นพื้นที่เก็บน้ำนะครับแก้มลิงนะครับ ที่ทำขึ้นมานะครับขออภัยภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาครับวันนี้ บรรยากาศยามเย็นนะครับสวยงามครับท่านผู้ชม ก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับมา ครับ ก็ต้องการว่าอากาศดีๆครับผมก็เนาะเราก็ไม่ได้ไป ทำให้ใครเดือดร้อนนะ เป็น กิจกรรมยามเย็นนะครับมีความสุขเล็กๆนะครับผม ไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านเนาะช่วงนี้ ครับ คนที่บ้านใกล้ๆนะครับก็แวะเวียนมาได้นะครับ จะให้ดีช่วงนี้ก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันครับทุกคน น้ำแห้งลงไปเยอะปกติน้ำจะนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับขึ้นมาถึงต้นไม้เขียวๆนี่เลยนะครับ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะครับว่าน้ำเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชม พายุฝนก็เข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าคลองเล็กคลองน้อยเราก็แห้งขอดคลองนะ แล้วก็น้ำในเขื่อนป่าสักเราก็แห้งนะครับแห้งไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมลงไปชมใกล้ๆเลยนะครับผม ดูสิครับเกาะเล็กเกาะน้อยนะครับ แห้งเลยนะครับ ปีที่แล้ว ที่ช่องใจเอ๋ Channel เคยพามาชมนะครับ ปีนี้เปลี่ยนเป็นเอสุรชัย Channel นะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ใกล้ๆน้ำเลยนะครับผมติดกับเขาพระเลยนะครับ ไปกันเลยครับผม ขออภัยอาจมีเสียงลมแรงนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ภาพสั่นไหวด้วยนะครับไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับ เป็นบรรยากาศนะครับชิวๆด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณที่มา กดติดตามกด subscribe นะครับกดไลค์ให้เจ้าเอ๋นะครับผม อ่าเป็นช่องเจ้าเอ๋ Channel นะครับก็มาทำช่องใหม่นะครับเป็น เอสุรชัย Channel นะครับผม ปกติน้ำขึ้นมาถึงนี่แล้วครับผม นี่ผมพาท่านผู้ชมกินลมชมวิวนะครับผม กินลมจริงๆเลยนะครับเสียงลมอาจจะละแรงมากๆเลยนะครับ โอ้น้ำแห้งมากเลยผมขี่เข้ามายังไม่ถึงน้ำเลยครับท่านผู้ชม เรายังไม่ถึงน้ำกันเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดต่อภาพไปถึงน้ำกันเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเกรงใจครับท่านผู้ชม กลัวลมแรงจะรำคาญได้นะครับ ครับบริเวณที่เราวิ่งรถอยู่ปกติน้ำจะท่วมนะครับขึ้นมาถึงนะครับแต่นี้มันแห้งแห้งแล้งมาก แล้วที่เห็นดำๆนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่คือ ตอมะพร้าวเก่าครับเป็นตอมะพร้าวเก่าครับท่านผู้ชม ก็ตั้งแต่ยังไม่มีเขื่อนนะครับเป็นตอมะพร้าวเก่าครับท่านผู้ชม นะ ก็ทำการขุดออกนะครับ พอมีเขื่อนนะครับเราก็ขุดออก เป็นหมู่บ้านทุ่งหญ้าหวายนะครับตรงนี้นะครับ มะนาวหวานเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนนี้แต่ว่าเป็นหมู่บ้านทุ่งหญ้าหวาย ใกล้ถึงน้ำแล้วครับเดี๋ยวเราวิ่งรถกันไป นะครับอีกนิดนึงนะครับแต่ไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ผมจะไปได้ถึงไหนนะครับเพราะเป็นทางดินนะครับ ฝนตกดินมันเริ่มเหนียวครับท่านผู้ชมมันจะติด ล้อนะครับติด ล้อรถผมนะครับผม ผมก็อาจจะได้หยุดแค่ตรงนี้นะ มองเห็นแม่น้ำเก่าเลย นี่ครับ มองเห็นแม่น้ำเก่าเลยดับเครื่องรถ มองเห็นแม่น้ำเก่าเลยนะครับมองเห็นแม่น้ำเก่าเลยครับท่านผู้ชม น้ำแห้งมากนะครับเหลือแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เป็นแม่น้ำป่าสักเก่านะครับ ที่ไหลนะครับผ่านเขาพระนะครับ แห้งจริงๆนะครับ เนี่ยครับปกติน้ำต้องมานี่เลยนะนี่ครับขึ้นไปนู่นนะครับ ขึ้นไปถึงแนวต้นไม้นู่นเลยนะครับผมเขียวๆนู้นเลยนะครับ นี่ไม่มีเลยนะครับน้ำนะครับมีแต่ดิน ครับเป็นพื้นที่ทุ่งหญ้าหวายเก่านะครับ ของมะนาวหวานนะครับผม ก็เริ่มมืดแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะต้องเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว บริเวณทางด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นแก่งเสือเต้นนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับทางด้านหน้าเขื่อนเนาะทางด้านโน้นนะครับ เสียงอาจไม่ชัดเจนนะครับผมไม่ได้เอาไมค์มาแล้วก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับไม้กันสั่นไม่ได้เอามาต้องขอโทษขออภัยมากๆเลยครับท่านผู้ชม ครับมืดแล้วผมก็ขออนุญาตลาก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันหน้ามาใหม่นะครับ มาชมบรรยากาศในยามค่ำๆนะครับ ที่เขื่อนป่าสักวันนี้นะครับ กับผม ขอให้มีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม เอสุรชัย Channel นะครับจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เอสุรชัย Channel นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปต่อไป คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ โชคดีเป็นของทุกคนครับ สวัสดีครับ น้ำแห้งมากเลยครับเขื่อนป่าสัก
Kick.